เสร็จแล้วเอามานี่เร็ว มา
เบาๆนะเบาๆนะ
แล้วเอามาเลย
เบา
ไปไปหา
อะไร
มันก็โดนโดนกัดก้อยโดน
ระวังน้ำนะระวังน้ำ
อ่ะเดินออกมาเดินออกมา ได้
ตัดออกได้ปะ เดี๋ยวเรากด ขอครูก่อน
พอเด็กๆทำขนมครกเสร็จแล้ว เดี๋ยวลุงจะให้ไปทำป๊อปคอร์นต่อนะ ขนมครกอ่ะใครทำเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะให้สลับนะครับ ไปทำป๊อปคอร์นต่อ ป๊อปคอร์นนะ เป็นร้อยเลยร้อยกว่านะครับ เพราะว่าป๊อปคอร์นของเมเจอร์เนี่ยดังมากนะครับ
เอามาเร็วๆ แถวนู้นแถวนู้นไปทางกูอ้อลูก อ้อยอจับจับจับ
เอาไปนั่งที่ตัวเองอาจจะหกเลอะเทอะหน่อย ไปเดี๋ยวครูจะถ่ายรูปให้ไป
ครึ่งหนึ่งลูกบีบครึ่งหนึ่ง
เดี๋ยว
ไป มาบีบเองเลยบีบบีบใส่ลงไปเออ
ที่เจ้าหน้าที่มา ที่คนที่ว่างมาช่วยกัน
เนี่ยเห็นไหมมันมีเส้นของมันอยู่
โอเคมามีใครไม่ได้
ก็ขยำค่ะ ขยำค่ะ เอามือจุ่มลงไปในน้ำ
ขยำเอง
เอามือจุ่มลงไปค่ะ
แบบนี้แล้วก็ขยำ
จระเข้ในน้ำ
เลยอ่ะขยำมาบีบเข้าไปค่ะ
เดินมาย่อนค่ะลูกอ่ะย่อนแล้วออกค่ะหนูย่อนค่ะย่อนแล้วออกค่ะลูกย่อนไปเลยค่ะป้ายืนรอ
ไปรอทางนี้ค่ะ
ขยับเข้าไปนะ ขยับไปนะเลยขยับไหมเนี่ย ขยับไหมนะ
ปล่อย
หย่อนลงไปเลยลูกหย่อนลงไป
ปล่อย
อ่ะ